สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัย ลำเพลิน Official ครับผม ยามเช้าๆครับแปดโมงเช้าเก้านาฬิกาครับพี่น้อง อ่ะผ่านพ้นไปครับสำหรับการซ้อมใหญ่เมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้ของจริง ของแท้นะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้าน ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่พี่น้อง เมื่อคืนนี้สุดยอดครับ โอ้ แสงสีเสียงเต็มพิกัดครับเมื่อคืน สอดแจ้งครับแต่ว่าผมไปนอนประมาณห้าทุ่มหกทุ่ม สายัน
ครับผม
คือบ่นอน
สวัสดีครับไอ้
คือบ่นอน โอ้
ครับไอ้การใส่ครับ
บ่หลับบ่นอนเนาะ
สวัสดียามเช้านะครับ
Good morning Good morning
สาวน้อยเพชรแสงทุกท่านนะครับ
อีหยัง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ยเคยเห็นไหมทุกที่ สบายดีครับผม
นอนไสเมื่อคืนนี่
นอนใกล้ๆนี่ครับ
โอ้สุดยอด
ยายไล่มาแล้วยายไล่มาแล้ว
ปูสาดแล้ว
ปูสาด
แม่
นี่เห็นป่ะนี่
พื้นแหลกเลยครับ พื้นแหลกเลยครับ โอ้ย
ก็ต้องเขียนกัน
มาแต่ไสนี่มาแต่ไสนี่
ขอนแก่นเขาสวนกวาง
แม่เขาสวนกวาง
แท้ๆได้นี่
เมื่อคืนเลิกตีไรเจ้า
ไปขึ้นหลังเมื่อนอนก่อน
แม่
จ้ะ
หกทุ่มห้าทุ่มนี่แหละเมื่อนอนเมื่อคืน
เอาอัน ลูกๆซ่อมรอบแรก
อืม
รอบสองประมาณ เครื่องหนึ่งก็เลยเมื่อ
โอ้
ซ่อมสองรอบ
ได้ล่ำบ่เมื่อคืนนี่
ล่ำต่อจาก
อ๋อจาก
ฉากเก่าฉากนั้นขึ้นไป
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อแรงครับมื้อแรงมื้อแรงวันนี้ของจริงของแท้นะครับผม สุดยอดมากเลยครับ นี่คือศาสตร์ผืนแรกของวันนี้นะครับ
พาผู้เอไปซื้อของไปดิ
ซื้อยัง
ซื้อของสารคาม
คู่เอ
ผู้เอเขานี่ล่ะ
โอ้
เป็นละพระเอกลิเกคนจน บ้านอยู่หนองบนบางปลา
คุณอ่ะ
ผมเป็นละพระเอกลิเกนะจ๊ะ บ้านอยู่บางปลา
สุดยอดครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหลังครับ ร้านค้าก็มาแล้วนะครับ อุปกรณ์เยอะมากครับ ครับพี่น้องครับอู้ ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันนี้ หรือผู้ใดอยู่ไกลครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับ ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนี่ สุดยอดครับ วันนี้อากาศดีนะครับ พาพี่น้องย่างเลาะยามเช้าๆครับ คุณเต้น นี่คือรถพระนะครับ สวัสดีครับ โอ้
การครับพี่การ
มาแต่เช้าขนาดเลย
ลูกพี่ย่านคนหลายครับ
บ่
โอ้
โคตรสิร้ายละมื้อแรกนี่
หลายบ่ครับ
หมอลำวงแรกนะครับ ที่เปิดวง แล้วก็แถวนี้ไม่ค่อยมีหมอลำด้วย สอดแจ้ง นะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับ สุดยอดครับ เครื่องเสียงดังสุดยอดมากเลยครับคืนนี้
อะไรกับบ่นอนเลยครับ
อู้หู
ห้าแดกด่าว่า กับไก่ใส่ครับ กับเงินไม่หลับไม่นอน
ห้องน้ำ มื้อนี้อากาศดีมื้อนี้อากาศดี
เสียงแหลม
สุดยอดเนาะ
ดีครับ ตังดีดี ได้ครับคือบ่ได้ยิน
อ่า
ซับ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 นี่เด้ก็บ่ได้ยิน หนึ่งสอง สาม ห้าหกเจ็ดแปด โอ้สิบหกตัววิ่งกันหลายหมื่นนี่
แม่นบ่
ครับ
โอ้เจ็บท้อง ครับพี่น้องครับ
ไป ออกกำลังกายครับ ม้วน ม้วนสาวหรือว่า
คืนนี้คาดว่า ไม่รู้วันนี้คาดว่าคนจะเยอะไหมวันนี้
เอาสิบ่หลายอยู่บ่
เพราะมันไม่มีหมอลำเนาะ
ใช่หมอลำไม่มีไม่มีหมอลำเลยเด้
เออ ขอให้อากาศดีๆก็แล้วกัน
หมอลำทุกคณะมาดู
ใช่ไหม กองเอเลอยู่นี่แหละมื้อแรง
นี่เดี๋ยวอยู่นี่แน่ โคราชลพบุรีอยู่นี่หมด
แม่นบ่
โคราชลพบุรีอยู่นี่หมด
บ่
มี หัวมี
สวัสดีจ้องไอ้ไพ่ครับครับ
จ้า
จ้องไอ้ไพ่ครับ
ให้อีแม่ทางพูนทางเขาสวนกวาง
คุณน่ะ
เขาสวนกวางครับ
เขาสวนกวาง
เขาสวนกวางครับ
เจ็บท้องแล้ว
ครับผู้ศาสตร์ฐานกันนี่คือศาสตร์ตัวแรกเลยครับนี่ครับ
ศาสตร์แรกเลยครับ
ศาสตร์แรกเลย
ศาสตร์ผืนแรกของวันนี้ครับ
ผืนแรก ฟังลำเป็นละมันสะเบิดละหัวใจ
ฟังลำเพลินละมันละเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินแล้วมันสะเบิดหัวใจไล่สดบ่ได้นี่
ไอ้สดครับผม คุณพี่การชัยวิไลศิลป์หรือว่า
โอ้เจ็บท้องจะไปก็เด้อ
ยายไล่ครับเจ็บท้องอยากล่ำบ่
ปวดห้องน้ำก็บ่ว่าง
ปวดขี้บ่พอดีบ่หิวพอดีนะ
นางโล่งสัน
พอดีบ่หิวพอดีเลย
อ้าปากขึ้นห้องน้ำบ่ว่างไหม
ห้องน้ำบ่ว่างโอ้คนหลายนะครับเนาะ
จะไปโดมพุ่นละ
แรกก็สิมีรถของน้ำมาอีกแล้วครับเนาะ
โอ้ขี่ใช้สายันเดี๋ยว
ครับพอดีหิวพอดีครับอ้าย
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับวันนี้ อากาศดีครับ ใช้รถจอดไซนี่
นี่ครับรถผมผม
โอ้ขั้นนี่บ่
ครับคันเก่าครับ
สุดยอดเลยรุ่นนี้วิ่งดี เอาบ่ไหวแล้วพี่น้องเจ็บท้อง ปวดท้องนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม โอ้ย เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ